หน่อไม้ต้ม คือกินฟุ้งฟาวเลยพี่น้องว่า ฟาวน้ำคลิปถ้าคลิปเกิน15นาทีแล้วมันโหลดลงมาได้พี่น้อง ต้องเฮ็ดให้มันได้15นาที เคยว่าไปหลายเทื่อแล้วล่ะว่า ก็เลยต้องกินเร็วๆ ของผู้ <coughs> ของผู้ช่องอื่นบ่เป็นหรอกเป็นแต่ช่องข่อยมันเป็นหยังบุ Facebook ข่อยเป็นหยังบุ สงสัยโทรศัพท์เก่ามันบ่ได้มันบ่อัปโหลด มีแต่แนวฟินๆจ้ะ อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ ว่าจะซื้อสตอมากินกับตำบักหุ่ง มีกระถินเราก็เลยบ่เอา เม็ดกระถินบ่ต้องแกะเบิ่งหนอนข้างในไง <laughs> เทลงก็กินโลด ผักเสี้ยนยังอยู่ที่พี่น้อง แต่ว่าเอาไว้จะกินกับป่น บ่ทันได้ซื้อปลามาป่น <coughs> ผู้ใดเบิ่งแล้วหิวก็อดเอาเด้อจ้ะ เบิ่งจบแล้วค่อยไปหากิน คำตาสวด คำตาสวด <coughs> คำมักย่องจ้ะ เสียงดังเนี่ยก็เบาเอาเด้อพี่น้อง <coughs> กินข้าวใส่ไม้มันก็ดังเนี่ย ตอนนี้ถือเอ็น <coughs> 14 นาทีเกินแล้ว เห็นนาทีเดียว ไปแล้วครับพี่น้อง หาที่พอดี เดี๋ยวมันจะหลุดไปได้ คำนี้จะเอาไว้กินหลังไหม ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe กับพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า